ธอส.ฉลองครบ 6 รอบ 72 ปี แคมเปญสุดพิเศษ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือ ธอส.ฉลองครบ 6 รอบ 72 ปีแล้วครับ และมาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษที่ไม่ควรพลาด หากคุณกำลังมองหาบ้าน กำลังคิดจะฝากเงิน หรือต้องการโอกาสดีๆ ในการลงทุน วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 โปรโมชั่นสุดพิเศษที่ธอส.จัดมาให้ในครั้งนี้ 1. สินเชื่อบ้าน 72 ปี ธอส.มาเริ่มกันที่โปรโมชั่นแรก สินเชื่อบ้าน 72 ปี ธอส.นี่คือข้อเสนอที่น่าสนใจมากครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.72% ต่อปีสำหรับ 6 เดือนแรก ลองคิดดูครับ หากคุณกู้ 1 ล้านบาท คุณจะต้องผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง 2,700 บาทต่อเดือนเท่านั้น นี่เป็นโอกาสทองสำหรับคนที่ฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจ ครอบคลุมทุกวัตถุประสงค์การกู้ตามที่ธนาคารกำหนด สามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้ ต้องทำนิติกรรมภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 นี่คือโอกาสที่ดีในการเข้าถึงการมีบ้านในราคาที่จับต้องได้ครับ 2. เงินฝากออมทรัพย์ 72 ปี ธอส.ต่อมาเป็นเงินฝากออมทรัพย์ 72 ปี ธอส.สำหรับท่านที่มีเงินออม และต้องการผลตอบแทนที่คุ้มค่า นี่คือทางเลือกที่ดีครับ รายละเอียดที่สำคัญ ฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยสูงสุด 2.72%ต่อปี เปิดบัญชีและรับฝากเพิ่มได้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กันยายน 2568 มี 2 แบบให้เลือก แบบคงที่ หรือแบบขั้นบันได ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคารทั่วไป นี่เป็นโอกาสดีในการเพิ่มมูลค่าเงินออมของคุณครับ ส่วนที่ 3 สลากออมทรัพย์ ธอส.มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้น สลากออมทรัพย์ ธอส.มี 2 ชุดให้เลือกครับ ชุดนาคราช 2 ราคาหน่วยละ 1,000 บาท อายุสลาก 3 ปี รางวัลที่ 1 มูลค่า 3 ล้านบาท มีรางวัลเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัวด้วยครับ ชุดพิมานมาศปี 2568 ราคาหน่วยละ 50,000 บาท อายุสลาก 2 ปี รางวัลที่ 1 มูลค่า 3 ล้านบาท มีรางวัลเลขท้าย 1 2 3 และ 4 ตัวครับ โบนัสพิเศษ ลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ 72 ปี ธอส.หรือสลากออมทรัพย์ ธอส.จะได้รับ e-voucher ผ่าน GHB Reward and Privilege ในวันที่ 27 กันยายน 2568 อีกด้วยครับ ส่วนที่ 4 บ้านมือ 2 ธอส.สำหรับท่านที่สนใจบ้านมือ 2 มีข่าวดีครับ รายละเอียดการประมูล ทรัพย์เด่นกว่า 9,000 รายการทั่วประเทศ ส่วนลดสูงสุด 50%ราคาต่ำสุดเริ่มต้นเพียง 70,000 บาท วันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สถานที่ ทรัพย์ในกรุงเทพและปริมณฑล โถงนิติกรรมอาคาร 2 ชั้น 1 ธอส.สำนักงานใหญ่ ทรัพย์ในภูมิภาค ณ สาขาที่ตั้งทรัพย์ พร้อมรับของสัมนาคุณสุดพิเศษอีกด้วยครับ 5. โครงการชำระดีมีคืน สุดท้ายสำหรับลูกค้าเก่าของธอส.โครงการชำระดีมีคืน นี่คือของขวัญพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื่อสัตย์ครับ เงื่อนไข เคยกู้เงินมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปี ประวัติการผ่อนชำระสม่ำเสมอ 48 เดือนติดต่อกัน จนถึงสิงหาคม 2568 ไม่เคยเป็น NPL ผลตอบแทน ได้รับเงินคืน 1% ของดอกเบี้ยเงินกู้ที่ชำระในปี 2567 ตัดชำระเงินกู้อัตโนมัติในงวดเดือนกันยายน 2568 ทั้งหมดนี้คือ 5 โปรโมชั่นสุดพิเศษจากธอส.ในโอกาสครบ 72 ปี
ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center โทร 0 2 6 4 5 9000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All Gen และ www.ghbank.co.th
อย่าลืมนะครับว่า ธอส.ดำเนินภารกิจภายใต้พันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านมาตลอด 72 ปี และยังคงมุ่งมั่นสร้างโอกาสให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมอย่างยั่งยืน หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องสรรสาระไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ